Subaru BRZ RA รถสปอร์ตในฝันที่มาพร้อมหัวใจนักแข่งแท้ๆ แต่ทำไมต้องจำกัดแค่ญี่ปุ่นเท่านั้น คุณเคยฝันอยากขับรถสปอร์ตที่เบานุ่มนวลและตอบสนองดั่งใจนึกไหม Subaru BRZ RA คือคำตอบที่แฟนๆ รอคอยมานาน โดยเฉพาะสำหรับคนรักการขับขี่แบบหลังล้อขับที่ต้องการความสมดุลระหว่างน้ำหนักตัวรถและสมรรถนะ แต่ที่นี่คือจุดที่มันน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น Subaru ญี่ปุ่นเพิ่งเปิดตัวรุ่นพิเศษนี้เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2025 เพื่อเอาใจสาวก BRZ ที่อยากได้รถที่อัปเกรดแบบเต็มสูบเหมือนยกความดุเดือดจากสนามแข่งมาสู่ถนนจริงชื่อรุ่นไอย่อมาจาก Record Attempt ซึ่งหมายถึงการพยายามทำลายสถิติ และมันทำได้ด้วยการปรับแต่ง ทั้งคันตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่ได้แรงบันดาลใจจาก STI ช่วงล่างที่แข็งแกร่งขึ้นไปจนถึงเครื่องยนต์ที่หยิบชิ้นส่วนจากรถแข่งมาใช้โดยตรง บทความนี้เขียนโดย Plugin เผยแพร่เมื่อ 15 พฤศจิกายน 2025 เวลา 23:12 น.ในหมวด New Car Worldwide ดูเพิ่มเติมได้ที่ https://www.helhmac.com/category/new/new-car-worldwide/ และตอนนี้มีคนอ่านไปแล้ว0ครั้ง แต่เชื่อเถอะว่าหลังจากนี้ตัวเลขจะพุ่งแน่ พื้นฐานของ BRZ RA นี้มาจากรุ่น BRZ SJ Sport หรือที่รู้จักในตลาดอเมริกาว่า BRZ TS ซึ่งเป็นรุ่นที่เน้นสมรรถนะอยู่แล้ว แต่ Subaru ยกระดับให้มันดูเดือดยิ่งขึ้น โดยได้ไอเดียหลักจากรถแข่งทีม SDA Engineering BCC F Concept ที่ลงสนามในรายการ Super Taikyu Series ของญี่ปุ่นลองนึกภาพดูสิ รถที่ออกแบบมาเพื่อความเร็วในสนามแข่ง แต่ปรับให้ขับบนถนนได้สบายๆนั่นและคือเสน่ห์ของมัน มาดูภายนอกกันก่อนเลยชุดแต่งจาก STI ครบครันแบบไม่ขาดตกบกพร่องไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าที่ช่วยเสริมแอโรไดนามิกแผงดิฟฟิวเซอร์หลังที่ติดตั้งที่กันชนท้ายเพื่อลดแรงลมปั่นป่วนท่อไอเสียแบบสมรรถนะสูงที่มีปลายท่อใหญ่โตเพื่อเสียงคำรามที่ดังก้องและออปชั่นพิเศษอย่างปีกหลังทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ที่เบาแต่แข็งแรงช่วยเพิ่มการยึดเกาะในโค้งหักศอกสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการสปอร์ตคาร์นี่คือส่วนที่ทำให้รถดูดุและมีเอกลักษณ์เหมือนรถในหนังแข่งรถเลยล่ะ ล้ออัลลอยจาก BBS ขนาด 18 นิ้วสีเทาด้านหรือบรอนซ์ด้านให้ความรู้สึกหรูหราและทนทานส่วนตัวรถมีสีให้เลือกแค่ 2 โทนที่เป็นเอกลักษณ์ของ Subaru STI คือ W Blue Pearl สีน้ำเงินเมทัลลิกที่สดใสสะดุดตาและ Crystal White Pearl สีขาวบริสุทธิ์ที่ดูสะอาดตา สีเหล่านี้ไม่ใช่แค่สวย แต่ยังช่วยให้รถดูเป็นรถแข่งตัวจริงด้วย และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาดไป ไฮไลท์หลักอยู่ใต้ฝากระโปรง เครื่องยนต์ยังคงเป็นรหัส FA24 แบบ 4 สูบนอน หรือที่เรียกว่านอนราบความจุ 2.4 ลิตรเบนซินธรรมดาไม่มีเทอร์โบ แต่ Subaru อัปเกรดด้วยชิ้นส่วนลดน้ำหนักจากรถแข่ง โดยตรงเช่นลูกสูบที่เบาขึ้นก้านสูบที่แข็งแรงเพลาข้อเหวี่ยงที่สมดุลดีฟลายวีลที่ช่วยให้รอบเครื่องหมุนนุ่มนวลและฝาคลัตช์ที่ทนทาน สำหรับผู้เริ่มต้นลองคิดแบบง่ายๆนะชิ้นส่วนเหล่านี้เหมือนหัวใจที่ถูกอัปเกรดให้เต้นแรงขึ้น โดยไม่ต้องเพิ่มขนาดเครื่องทำให้รถเบาขึ้นและตอบสนองไวโดย Subaru ไม่ได้บอกตัวเลขแรงม้าที่เพิ่มจากมาตรฐาน 232 แรงม้า แต่ยืนยันว่ามันช่วยลดการสั่นสะเทือนทำให้การเร่งความเร็วลื่นไหลเหมือนรถแข่งจริงๆ น่าเสียดายที่ไม่มีตัวเลขชัดเจน แต่จากประสบการณ์ของรถแข่งมันน่าจะช่วยให้คุณรู้สึกถึงพลังที่ดิบเถื่อนยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีดิฟฟิวเซอร์หลังที่ออกแบบใหม่ให้เป็นครีบระบายความร้อนได้ดีกว่า โดยหยิบมาจากรถกับกาเบสิกซึ่งช่วยให้เครื่องยนต์เย็นอยู่เสมอแม้ขับหนักๆ และระบบ Shift Assist ที่เหมือนในรถแข่งแป๊ะๆเช่น Rail Sync ที่ช่วยปรับรอบเครื่องอัตโนมัติตอนเปลี่ยนเกียร์ลง เพื่อไม่ให้เครื่องสะดุด และ Flash Shift ที่ให้คุณเปลี่ยนเกียร์ขึ้นได้โดยไม่ต้องปล่อยคันเร่ง นี่คือฟีเจอร์ที่ทำให้การขับในสนามสนุกสุดๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องรอบตก ช่วงล่างก็ไม่ยอมแพ้ด้วยชุดโช้คอัพใหม่จาก CF แบรนด์ยุโรปชื่อดังที่ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้นุ่มนวลแต่คงความแข็งแกร่งพร้อมตัวเสริมโครงสร้างหลัง STI Flexible Door Stiffener ที่ทำให้ตัวรถมั่นคงยิ่งขึ้น ส่วนระบบเบรกอัปเกรดเป็น Brembo ชั้นนำมีจานเบรกระบายความร้อนเพื่อป้องกันการจับตัวร้อนและคาลิเปอร์สีทองที่ดูเท่สำหรับการขับแบบ Performance Driving โดยเฉพาะในสนามมันเพิ่มความมั่นใจให้คุณเข้าโค้งได้ขึ้น โดยไม่กลัวเบรกจะล้า ราคาในญี่ปุ่นนี่สิที่อาจทำให้หลายคนร้องอุทาน รุ่นมาตรฐานผลิตจำกัด 200 คันราคา 4,972,000 เยน ราว 137,866 บาท และรุ่นที่มีปีกคาร์บอนเพิ่มอีก 100 คันราคา 5,478,000 เยน ราว 1,143,490 บาท แพงแต่คุ้มสำหรับนักสะสมไหม ถ้าคุณสนใจต้องรีบลงทะเบียนจับสลากจองระหว่าง 13 ถึง 30 พฤศจิกายน 2025 และรถจะโชว์ตัวครั้งแรกในงานปิดฤดูกาล ENEOS Super Taikei Series ที่ฟูจิสปีเวย์สุดสัปดาห์นี้ ลองนึกภาพรถคันนี้วิ่งในสนามจริง ๆ สิ ที่มา Carscoops https://www.carscoops.com/2025/11/subarus-letters-sport-ga-special-guest-racing-part-but-is-japan-only/ Tag BRZ STI Sport Subaru BRZ Subaru BRZ STI Subaru BRZ STI Sport แต่ตรงนี้แหละที่มันถกเถียงกันหนัก ทำไม Subaru ถึงจำกัดแค่ญี่ปุ่น มันไม่ใช่การกีดกันแฟนๆทั่วโลกหรือ ลองคิดดูสิถ้ารถคันนี้มาถึงไทยหรือตลาดอื่นๆ มันจะเปลี่ยนเกมการขับขี่สปอร์ตได้ขนาดไหน หรือคุณว่ามันแพงเกินไปสำหรับอัปเกรดเหล่านี้ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์เลยนะ คุณเห็นด้วยว่ามันคือรถในฝัน หรือคิดว่าควรมีเวอร์ชั่นราคาถูกลง มาคุยกัน